นี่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 มาปลาช่อนว่ะ นี่ปลาช่อนไอ้ห่ามาครับอีกตัวหนึ่งปลาช่อน ไปสวยครับ โอ้ยเฮียมีปลานิลว่ะ
นี่คือปลานิล
นี่ครับมีปลานิลครับ
สองตัวครับ
สองตัว
ไซส์ฝ่ามือได้ครับ
เฮ้ยฝ่ามือสี่นิ้วสี่นิ้วได้
ฝ่ามือได้
มานะครับแต้มแรก ของหมายนี้
ไซส์โอเคไซส์โอเค
สวัสดีครับผมเซียนปั๊ปพี Survival ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่นะครับหมาย ยูคาลิปนะครับวันนี้ก็จะพามาดูลอบดักปลานะครับ ก็จริงๆก็ไม่อยากจะถ่ายให้ดูหรอกแต่ว่าไอ้คลิปในช่องเรามันไม่ค่อยมีลงก็เลยถ่ายให้ดูดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นหมายที่ว่าผมมาดักประจำนะครับแล้วแต่บางวันก็จะได้เยอะได้น้อยนะ นี่ก็มากับเซียนเนมนะครับนี่ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับก็ชวนออกมาดูรอบนะ นี่ก็เป็นสวนยูคานะครับใกล้ๆกับไอ้นาข้าวแล้วก็ เขาเพิ่งปล่อยน้ำมาเมื่อวานเมื่อวานน้ำไหลแรงมากเลยวันนี้น้ำไหลช้าเนี่ย ท่อน้ำครับนี่เราก็ดักตาม น้ำไหลน่าจะมีตัวอยู่นะ ทั้งหมดวันนี้มีสามจุด ในสวนยูคามีสองจุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกอีกจุดหนึ่ง ดูกันมีปลาไหม น้ำไหลมันน่าจะมีตัวอยู่ปะ นี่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 มาปลาช่อนว่ะ นี่ปลาช่อนไอ้ห่า
ดูผอมไปนิดนึง
อืม ปลาช่อนสูบไม้เฮีย
เฮ้ย
นี่โอ้ยแรงเยอะๆนะ
แรงเยอะ
นี่เอาแล้วต้องเรา ถ่ายไว้หยิบกระสอบไป
อันนี้ช่วงไหนอะ ช่วงคลิปไม่ลงแต่คนอยากถ่ายไง
คลิปไม่มีจะลงครับช่วงคลิปไม่มีจะลง น่าจะไม่ขาดหรอก โอ้กระเด็นน้ำกระเด็นเฮ้ยมันก็ไม่ได้ผอมขนาดนั้นนะ
แต่มันยาวมันยาว
ก็พอมีไซส์อยู่นะ จับแน่นๆหน่อยปลาช่อนเดี๋ยวอดแดก
อดจริงดูทรง
นี่ครับ ปลาช่อนเรา มาแต้มหนึ่ง
มาละตัวแรกแต้มหนึ่ง
ก็เนี่ยเราก็จะดัก น้ำไหลแล้วลองเช็คก่อนว่ามันขาดไหม น้ำไหล แต่ว่าน้ำมันไหลเบาแล้ว
ไม่ใช่ปลาอยู่นี่เต็มเลยนะ
อืมนี่ นี่รอบล้มเลยเว้ยรอบเอียงหน่อยนึง น้ำน่าจะขึ้น
ถ้ามีตัวมั้ง
โอ้ยเหี้ยช่อน
มีด้วยเฮ้ย
ช่อนใหญ่เลยนะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นหัวโตป่ะวะ
ไป ไม่โตไม่โตไม่โตพอดีปะเนี่ยพอดีไม่โตไม่โต
เนี่ยดู มาครับอีกตัวหนึ่ง ปลาช่อน
เฮ้ยมีเต่าด้วยมีเต่า อุ้ย
เออเต่า เฮ้ยพอได้อยู่นะ
ได้ใช้เนี่ยได้
เยอะเอออีก เต่าครับก็จับ ที่นี่มันชอบมีปิงนะ กลัวเดี๋ยวแม่งมีปิงในเต่าอันตรายกลัว เอ๊ะมันเหมือนแบบ
ไม่โตหัวไม่โตใหญ่อยู่
นี่ครับ ได้สวยครับ ใส่ก่อนเดี๋ยวอดแดก เฮ้ยมันหมานจังวะวันนี้
วันนี้ได้นะ
เออวันนี้ได้อยู่
เฮ้ยหน้าเบ็ดมันตกกับเบ็ดตกอะไรกินนั่นน่ะ
ไปมาตกกับมิตรหลังอ่ะ
เป็นไง
ตีตียาก
ก็ตีไปทางนี้
หา หาจุดตียากอยู่
เอาจุดต่อไปครับ เป็นไงมีว่ามีตัวเฮ้ย
โอ้ยเฮียมีปลานิลว่ะ
นี่ตีกันเอง
นี่ครับมีปลานิลครับ
สองตัวครับ
ของตัว
ไซส์ฝ่ามือได้ครับ
เดี๋ยวไซส์นี้ เอาไปปล่อยบ่อน่าจะคือกว่า
ไปบอกไปบอก
แล้วก็นี่มีมีรอยขาดด้วยเราต้องซ่อมนะ นะครับ จับปลาออกก่อน ก็ปลาพวกปลานิลหรือปลาช่อนเอ้ยส่วนใหญ่ปลานิลอะปลาช่อนมันน่าจะมีอยู่แล้วแต่ว่าปลานิลมัน น่าจะเข้ามาตอนช่วงน้ำท่วม นี่ไซส์นี้ เดี๋ยวไซส์ประมาณนี้เราว่าเราน่าจะต้องปล่อยบ่อนะ เราต้องรีบ
ปล่อยปล่อยเลี้ยงสักโตให้มันโตหน่อย
เออรีบดูแล้วเราจะต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันตาย มีกระจิ๋วอีกตัวนึง
ที่ปลาขึ้นนะ
อืม นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ดูนี่นะไอ้สองวันหนึ่งคืน ไม่ใช่ก็ดูยังไงวะวันเว้นวันเออ
<laughs>
สองวันหนึ่งคืนงงเลยอะไรวะ
มาไงเนี่ย
เดี๋ยวซ่อมก่อน
มีปะ
มันจะมาหมอตัวเล็กอะไม่เอาอะไปก่อนดีกว่า
เหลือกี่ใบอะ
เอาเดี๋ยวตรงนี้ไปหนึ่ง
เฮ้ยปั๊บมีปลาเมื่อกี้ ไหนดูเนี่ย
โอ้ยโอ้ยปลานิลตัวนี้พอได้เว้ย นี่พอได้อยู่ตัวนี้
สวยสวยครับ
เฮ้ยฝ่ามืออาจจะถึงนะเว้ยตัวนี้ ระวังจับปลานิลก็ต้องจับแม่งแน่นๆอ่ะจับไม่แน่นเดี๋ยวแม่งบาดมือแม่งเจ็บ เฮ้ยปลานิล มา ตัวนี้พอได้อยู่นี่ เฮ้ยฝ่ามือสี่นิ้วสี่นิ้วได้
ฝ่ามือได้
ปลานิลเยอะเหมือนกันนะในเนี้ย เดี๋ยวไม่มีโอกาสเดี๋ยวมาทำคลิปยิงปลาแล้วกัน มันมีต้นไม้ให้ขึ้นพอให้ขึ้น แล้วก็เช็คก่อนเรารอบไม่ขาดแล้วก็ดักปลาดักเหมือนเดิม
เหลือกี่ใบอะหมดยัง
ต้องย้ายจุด ต่อไปต้องย้ายจุด ตรงนี้มันจะเป็น ช่วงโค้งพอดีนะครับ มันเป็นช่วงโค้งนะครับโค้งอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเว้าที่ใหญ่นะครับ ตรงนี้มีปลาขึ้นบ่อยนะ เนี่ยน้ำไหลอ่ะน้ำไหลตลอด เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมีตัวไหมตรงนี้
ต้องมีดิ อุ้ยเงียบเลย
บางทีบางใบที่ว่ามันไม่ได้เราต้องคอยเช็คด้วยมันขาดแบบ ก็มีปลาดินจิ๋วอ่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
แล้วก่อนดีกว่า เกิดว่าปลาใหญ่ได้ ไม่มี ตรงนี้แม่งไม่มีอะไรเลยโอ้โหตรงนี้นี่ ว่าแล้วนะครับใบนี้มันไม่ได้ นี่ นี่ใบนี้ดูรอยขาดนะครับ นี่รอยขาด ถ้าปลาเข้าบางทีปลามันพวกปลาช่อนมันกระทุ้งมาเดียวมันก็ออกได้แล้วเนี่ย ต้องคอยเช็คตลอดนะครับ เราต้องซ่อมมันนะครับเนี่ยเราเชือกมา
ซ่อมก่อนซ่อม
นั่นเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าขาดตรงไหนเพิ่มไหมนี่ มีขาดอีกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งดูไป มะรืน นะครับเนี่ยมีรอยขาดแต่น่าจะเป็น อาจจะเป็นตัวเงินตัวทองเข้านะ แล้วก็น่าจะแหวกออกนะครับ เดี๋ยวไงผมขอซ่อมไอ้ใบนี้นะเดี๋ยวก็ไปเจอกันไอ้อีกหมายข้างนอกนึง อีกหมายนึงก็เป็นน้ำไหลเหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันหมายนู้นนะครับ อ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงอีกหมายแล้วเนี่ยสภาพหมาย เป็นน้ำไหล แล้วมันทางมันจะลงไปลึกหน่อย ไปเลยครับไม่ได้เหมือนกัน
เราต้องตกน้ำอยู่ตรงว่าเฮีย
ไม่ต้องกลัวตกครับเพราะว่าผมตกมาแล้ว
เราต้องไปไม่ได้หรอหนุ่มเนี่ย
เดี๋ยวทำทางให้แป๊บนึง ตรงนี้ก็เป็นหมายน้ำไหลตรงนี้ผมได้ปลาช่อนบ่อยแต่ว่าไม่รู้วันนี้จะได้ตัวเปล่าเพราะว่าน้ำตรงนี้มันเหมือนมันเชื่อมกับแม่น้ำอ่ะ น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีว่ะ มานะครับแต้มแรก ของหมายนี้
ใช้โอเคใช้โอเค เออ
สักพักนึงมีรูขาดนี่เป็นเรื่องเลยนะ
เออ อุ้ยตายขึ้นปลาช่อนขึ้น
ใช่เหรอ
เออใหญ่เลยนะ
อืม แล้วตอนนี้ค่อนข้างจะอ้วนนะเนี่ย
เลี้ยงสมบูรณ์แปลว่า คุณกำลังดี
เอาเยอะไม่ได้เดี๋ยวหลุดมือนี่ประมาณนี้นะ
โอเค
นี่
ซ้าย
พอได้อยู่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย
เนี่ยเฮ้ยรอบนี้มัน
ไม่ต้องต้องขยับไปหน่อยเพราะว่า
มันแห้ง
น้ำมันลง
ใช่ใช่ ดับไอ้ไม้ดิ
ทีนี้พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวบางทีน้ำมันขึ้นด้วย
ไม้สุดท้าย ได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
นี่ ปลาที่ได้วันนี้ เห็นไหมในคลิปเห็นไหม นี่ นี่เป็นนี่ช่อนใหญ่เลยวันนี้ นี่ เรียบร้อยครับ ได้ปลาช่อนกี่ตัววะ ประมาณประมาณสัก
สี่ห้าตัว
เออ
สี่ตัว
สี่ตัวได้แล้วก็ปลานิลอีกสามตัวนะครับ อันนี้ก็แค่ประมาณ วันเว้นวันดูวันเว้นวันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง P Survival นะครับเดี๋ยวมาทำรายการแบบนี้ให้ดูอีกนะครับก็ต่อเมื่อรายการนี้จะมาก็ต่อเมื่อไม่มีคลิปจะลงนะครับ
ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ